ไปที่เมืองพัทยากันนะคะเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาพัทยาจัดงานถือว่าเป็นการจัดงานใหญ่ในรอบปีนะ
ครับ ใช่ครับ
สำหรับงานพัทยามิวสิกเฟสติวัลค่ะทีนี้กระแสที่ออกมามันมีหลายกระแสบางคนก็สนุกบางคนก็มีดราม่าออกมาหลายกระแสนะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ค่ะท่านผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันสำหรับทางท่านนายกเมืองพัทยาท่านออกมาเปิดเผยนะคะถึงการจัดงานพัทยามิวสิกเฟสติวัลสองพันยี่สิบเอ็ดเป็นไปด้วยตามมาตรการความปลอดภัยเป็นอย่างดีค่ะส่วนในเรื่องของกระแสที่ว่ารถรับส่งลูกบอสนี่ลูกบอสก็คือลูกของใคร ลูกของคุณสนธยาคุณปลื้มเนี่ยนะคะ
อืมครับ
คือมันมีประเด็นนี้ออกมาเขาก็บอกว่าเนี่ยค่ะทางท่านนายกเมืองพัทยาก็บอกว่ามันเป็นความเข้าใจผิดนะคะโดยรถรับส่งเนี่ยมันไม่ใช่รถรับเข้างานส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือการตีกันในงานคอนเสิร์ตก็สามารถระงับเหตุได้อย่างทันท่วงทีค่ะ
ครับ
โดยที่ศูนย์ประสานงานพรรคพลังชนจังหวัดชลบุรีค่ะคุณสนธยาคุณปลื้มนายกเมืองพัทยาเปิดเผยถึงการจัดงานพัทยามิวสิกเฟสติวัล สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ชายหาดเมืองพัทยาซึ่งจะมีขึ้น สี่ สัปดาห์เลยนะคะจัดกันยาวๆเลยค่ะแล้วก็จะมีนักร้องสลับหมุนเวียนกันที่จัดงานครั้งนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะนี่คือภาพบรรยากาศของเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่แล้วนะคะ
ครับ ครับ
โดยงานนี้ค่ะถึงแม้จะจัดอย่างยิ่งใหญ่และสนุกสนานแต่ก็ยังคงคุมเข้มโควิด สิบเก้า นักร้องนักแสดงตลอดจนผู้เข้าชมนะคะต้องฉีดวัคซีนครบสองเข็มหรือมีการตรวจ เอ ที เค ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงค่ะส่วนสำหรับการจำกัดคนเนี่ยก็จะจำกัดเวทีละ ห้าร้อย คนซึ่งทางคณะกรรมการโรคติดต่อจะให้สามารถเพิ่มจำนวนคนได้จะเป็น แปดร้อย คนหรือว่า หนึ่งพัน คนนั้นก็แล้วแต่ความเหมาะสมกับการถ่ายเทอากาศของสถานที่จัดงาน แต่ว่าในส่วนของการจัดงานครั้งนี้เนี่ยเขาจัดอยู่บริเวณโล่งติดชายทะเลก็เลยไม่แออัดนะคะ
ครับ
แต่ถึงแม้ว่าจะให้คนเข้าไปเยอะๆแต่ก็ยังคงจะต้องนั่งอยู่กับที่นะ ในเก้าอี้ของตนเองที่จะต้องมีการเว้นระยะห่าง
ครับ
นี่นะคะก็ในเรื่องของการจัดงานโดยรวมนะคะ
ครับ
ส่วนเรื่องที่ถูกนำไปลงสื่อโซเชียลที่มีนักท่องเที่ยวเข้างานเนี่ยแล้วไปเจอกับรถที่เป็นลักษณะรถในสนามกอล์ฟเป็นรถกอล์ฟเนี่ยแล้วก็นำมาใช้เป็นรถรับส่งนักท่องเที่ยวที่จอดรถไกลๆเข้าสู่งานคอนเสิร์ต แล้วคนขับรถเนี่ยเขาปฏิเสธว่าไม่สามารถไปส่งได้เนื่องจากรอรับลูกบอสเขาพูดว่าอย่างนี้นะรอรับลูกบอส
อืมครับ
โดยจากการตรวจสอบพบว่ารถคันนี้เนี่ยค่ะไม่ใช่รถของภายในงานอีกทั้งคนขับก็ไม่ได้ใส่เสื้อของงานพัทยามิวสิกเฟสติวัลซึ่งอาจเป็นเรื่องของการเข้าใจผิดอีกทั้งลูกของตนนะคะลูกของคุณสนธยาเองก็ไม่เคยใช้รถแบบนี้เข้างานอีกด้วยนะคะ
ครับ ครับ
อ่ะประเด็นนี้จบไป ส่วนในเรื่องของการที่มีกลุ่มวัยรุ่นตีกันในงานนะคะ
ครับ
ทางท่านนายกเมืองพัทยาก็บอกว่ามันเป็นแค่ช่วงเวลาเพียงนิดเดียว
ครับ
เนื่องจากได้มีการวางมาตรการความปลอดภัยเอาไว้แล้ว พอเกิดเรื่องขึ้นปั๊บ ตุบตับตุบตับกันปุ๊บ
ครับ
เจ้าหน้าที่ก็สามารถเข้าชาร์จตัวได้อย่างทันท่วงทีเลยนะคะ ก็เลยอยากจะฝากถึงนักท่องเที่ยวด้วยค่ะว่า หากเข้ามาท่องเที่ยวก็อยากให้มาด้วยความสนุกสนาน
ครับ
มาอย่างมีความสุข หลังมีการผ่อนปรนแล้วก็รักษาภาพพจน์ของเมืองพัทยาไปด้วยกัน แล้วก็จะมีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งในงานเขาดาวปลายปีนี้ค่ะ
ครับ
นี่มันก็ เนี่ยค่ะ